ยิ้มยิ้มเด้อ ถ้าบ่ยิ้มเดี๋ยวก็บัดท่าก็สิว่าได้ผัวเฒ่าคือยังชู้ชกอีก ต้องยิ้มพร้อมเอง เออ
ได้จัดขึ้นทุกปี งานเฮาก็คงจะไปสิ้นสุดในวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เป็นมือสุดท้ายเป็นมือออกอภานกรรมนะครับ กับสำหรับเช้านี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยม พุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลายที่เดินทางมาร่วมทำบุญตักยิ้มสุขแสน หนึ่งร้อยบาทจากบ้านดอนเขืองแม่สมจิตเสาแก้วสองร้อยบาทจากบ้านนาหอมคุณชวีวันจวนสาเข็นหน่อยคุณยายจันศรีโพธิ์ทองหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจากบ้านสำโรงคุณพ่อศรีอาริรัตน์
คิดฮอดว่าซั่นจ่มอยู่หม ดปีเนาะ จะเป็นป๋ามันถิ่มกันน้อ
หนึ่งร้อยบาทน้ำอีกสิบแพ็ค
มาแล้วเด้
เห็นแต่ออกคลิปเห็นแต่ลงเฟซ
คุณแม่คำผ้าคำท่าหนึ่งร้อยบาทจากดอนเด็กไก่คุณแม่วงจิตเจียนหนึ่งร้อยบาทจากดอนมะห้วนคุณยายว่านมาไล่ หนึ่งร้อยบาทจากดอนเด็กไก่คุณแม่ตุจวนสางสองร้อยบาทจากน้องเลิ่งคุณวิ นิต สุมมาศหนึ่งร้อยพอช่านปุ๋งใหญ่และครอบครัวห้าร้อยบาทจาก นายอุบล สุพรมนะครับน้ำหนึ่งแพ็ค ล่องสวปสพคำเขื่อนแก้ว พอรุ่นจวนสาง สองร้อยบาทจากน้องเลิ่ง นางสุวรรณดวงตาหนึ่งร้อยบาทจากแค่น้อยนางมะลิวัน หาราศีหกสิบบาทจากดอนเด็กไก่ คุณแม่บัวลี่พิมพ์ทองหนึ่งร้อยบาทจากหนองเลิง นางพ่วงปากกาผิวพองหนึ่งร้อยบาทจากหนองเลิงคุณแม่เจนจวนสางห้าร้อยบาท ถวายเป็นนาปนะนะครับนาง วัดนภาพิมพ์เวียงคำหนึ่งร้อยบาทพิมพ์เวียงคำหนึ่งร้อยบาทจากดอนมะห้วนนายรณฤทธิ์ เหมนัสคุณป้าบริวันเล็กกา หนึ่งพันบาท อุทิศส่วนกุศลให้ครับ ได้นอนนี่ไม่เก็บตัวหน่อย แต่คุณตาวิรชัยเล็กกาห้าร้อยบาทจากจังหวัดอุบลคุณครูหอมไก่โสภาศพจากหนองเลิงห้าร้อยบาท ก็มีนอสอจิราพรจันทปุกดอนมะห้วนหนึ่งร้อยบาทไข่หนึ่งแพ็คนะครับ ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณในกุศลเจตนาของศรัทธาญาติโยม ท่านบาทของเอกเป็นนายพ้นสั่งการดอกงานใส่ท่านบาทเจ็ด ให้เจ้าอยู่จนเฒ่าแก่ท่านบาทแปดให้คุณพ่อคุณแม่ เออมีปัญญา เลิศล้ำ มันยังละท่านบาทเก่า มันถึงเบาถึงยางมันก็งง ท่านบาทเก่าให้เขาเตรียมสางมันมา ให้มีความสุขเลิศล้นเออ ท่านบาทสิบให้สำราญในเมืองฟ้ามันว่าฮะ มาร่วมท่านบ่อสมบ้านหนองเลิงอ่ะเขียนอีก ห้าร้อยบาท ครับพี่น้องเราจังคอยร่วมรับประทานอาหาร ร่วมกันนะครับ ก็ที่ประกอบภารกิจไผมัน ผู้ใดลืมโทรศัพท์ ให้มาเอาของผู้ใด ของพ่อใหญ่ทิศบ่ เออมาเอามาเอาอยู่ความน้อยกันบ่เอา